พบกับอะตอมชาวไร่ วันนี้นะคะเรามาปลูกมันกันอีกแล้วค่ะ แปลงที่จะปลูกนี้นะคะ พื้นที่ แปด ไร่ค่ะ เราได้แก้ปัญหาท่อนพันธุ์มันไม่ปักเรียบร้อย แก้ปัญหาง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปปรับอะไรที่ตัวเครื่องปลูกเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจ้างคนมาเดินตามร่องจ้า วันนี้นะคะจ้างมาทั้งหมดสองคนค่ะ เป็นค่าแรงรายวัน วันละ สามร้อย บาท ที่เหลือก็คือแรงงานในครอบครัวเราเองค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ เราก็ยังเตรียมดินไม่ดีเหมือนเดิม แถมในแปลงยังมีหินเยอะอีก แต่ก็ไม่หวั่นค่ะ เพื่อให้เราปลูกเสร็จได้เร็วๆนะคะ ก็เลยทำการเปลี่ยนสเตอร์ค่ะ จากปกติเราปลูกนะคะ ทุกแปลงจะเป็น หกสิบ เซนติเมตร รอบนี้เราเปลี่ยนสเตอร์เป็นระยะ แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ แต่ก็ยังเดินรถได้แค่เกียร์สองนะคะ เพราะว่ามันไปเร็วไม่ได้จริงๆ หินเยอะมาก ชนทีคือแทบตกเครื่องปลูกไปเลยจ้าแบบนี้นะคะ คือท่อนพันธุ์มันที่ปลูกไปแล้วมันไม่ปัก ปัจจัยหนึ่งก็คือเตรียมดินไม่ดีนั่นเอง
ส่วนที่กระจุยกระจายแบบนี้นะคะ เกิดจากต้นมันไปติดที่ตัวเครื่อง มันมีส่วนที่งอไม่สามารถส่งผ่านช่องลำเลียงได้ ลากยาวมาถึงนี่ พื้นที่เตรียมไว้แปดไร่ ต้องปลูกให้เสร็จภายในหนึ่งวัน แปลงนี้พันมันอยู่ไกลเลย ต้องไปเอาถึงท้ายแปลงโน่น ก็จะช้าลงอีกนิดนึง พันมันมาแล้วจ้า
สำหรับงานในวันนี้นะคะ เราแบ่งกันเป็นสองทีม ทีมหนึ่งปลูกค่ะ ส่วนอีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมเก็บรายละเอียด ในส่วนของทีมเก็บรายละเอียดนะคะ งานที่ทำก็คือ ตัดท่อนมันค่ะ แล้วก็เอาไปปักตรงที่ได้ซ่อมนะคะ ทั่วทั้งแปลงเลย ไปดูการทำงานกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหัวร่อง ก็ต้องเก็บรายละเอียดเหมือนกันนะคะ ปลูกเสร็จไปอีกหนึ่งแปลงค่ะ คนเก็บรายละเอียดก็ตามมาร่องสุดท้ายติดๆเลย ข้างๆขวามือนะคะ คือแปลงที่เราปลูกไปในคลิปก่อน ส่วนที่ว่างตรงนี้ เป็นแปลงพันธุ์ที่เราตัดไปปลูกค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายปลูกมันแปลงนี้นะคะ ค่าจ้างคนงานคนละ สามร้อย บาท สองคนเท่ากับ หกร้อย บาท เติมน้ำมันรถไถสำหรับปลูกนะคะ ห้าร้อย บาท วันนี้ปลูกได้ แปด ไร่ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเองค่ะ ไม่รวมค่าอาหารนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตมันสำปะหลังกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ ไม่ได้ยินหรอก สวยมากเลย ลุง อ่ะ ถือไปดิ ถือไปหนูถ่ายวิดีโอ โอ้ย ถือไป
อะไรวะ
ไม่รู้ข้างหลัง
อืม ให้เฮ็ดหยังต่อบัดนี้ เอาข้อยหิวน้ำ ข้อยหิวน้ำ
หวีสกปรก มันเจ็บเจ็บเรียบร้อย